เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับขออนุญาตกระชับเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เราจะขอมอบรางวัลให้กับยุวชนก่อนนะครับนั่นคือการแข่งขันฟุตซอล5คนยุวชน อายุไม่เกิน12ปีครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ โรงเรียนโพธารามครับ เชิญเลยครับ
รองชนะเลิศอันดับสอง
เป็นฟุตซอลยุวชน5คนนะครับอายุไม่เกิน12ปีครับ คุณเกียรติกับนักกีฬานะครับโอกาสนี้เรียนเชิญ นายเฉลิมกลืนกลางครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสูงนะครับได้มอบรางวัล ฟุตซอลยุวชน5คนอายุไม่เกิน12ปีนะครับ
ให้เด็กขึ้นตรงไหน
เอามาด้านหลังเลยลูก1 2 3มาก่อนเลยเดี๋ยวจะประกาศทีเดียวนะครับ รองชนะเลิศอันดับ1นะครับได้แก่ทีมท่าช้างอะคาเดมี่ครับ อันนี้รางวัลที่3ก่อนนะครับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ มีรองชนะเลิศอันดับ2ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยครับโพธารามครับเล่นได้อย่างสุดยอดเลยทีเดียวครับวันนี้ รองชนะเลิศอันดับ1ครับ ท่าช้างอะคาเดมี่ครับ ด้านหน้าเลยลูกด้านหน้าเลยครับ มองกล้องนิดนึงครับหันซ้ายยิ้มยิ้มเลยลูก และรางวัลชนะเลิศอันดับ1ครับ ฟุตซอลยุวชน5คนอายุไม่เกิน12ปีครับทีมปัทมาธนโชติครับผม ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านเฉลิมเกินกลางด้วยครับ รางวัลต่อไปครับ เซปักตะกร้อประชาชนไทยครับ ผู้มีเกียรติกับนักกีฬานะครับเรียนเชิญท่านอดิศักดิ์พ่วงศิริครับผู้อำนวยการกองช่างนะครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับ กีฬาประเภทเซปักตะกร้อชายครับ รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ทีมโกดังเสือครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยมาแล้วนะครับ
ที่สาม
รองชนะเลิศอันดับที่1ครับทีม3พี่น้องคาแคร์ครับ โอกาสนี้เรียนเชิญท่าน น้อยนาสิงห์ครับได้มอบรางวัลให้กับ ทีมรองชนะเลิศอันดับ1นะครับท่านน้อยนาสิงห์ครับ
กิจกรรม
และรางวัลชนะเลิศอันดับที่1กีฬาเซปักตะกร้อชายประชาชนทั่วไป ได้แก่ทีมเสน่ห์หมูกระทะ1ครับ เรียนเชิญท่านน้อยนาสีอีกรอบหนึ่งครับมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศอันดับที่1นะครับ ต่อไปเป็นกีฬาประเภทเปตองประชาชนทั่วไปครับ ทีมรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่โชคอนันต์เอครับ เรียนเชิญเลยครับโชคอนันต์เอครับ ตอนนี้เรียนเชิญคุณน้อยนาสิงห์นะครับอีกรอบหนึ่งครับ มอบอีกสัก2รางวัลนะครับ ขึ้นด้านหลังเลยครับด้านหลังครับ เชิญด้านหน้าครับ โชคอนันต์เอครับเชิญครับ เดี๋ยวรูปภาพตรงนี้จะอยู่ในเว็บไซต์ของเทศบาลนะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ รองชนะเลิศอันดับ2ครับโชคอนันต์เอครับ โชคอนันต์เอครับรองชนะเลิศอันดับ2รองชนะเลิศอันดับที่1ครับ ทีมหลานอาม่าเองครับ เรียนเชิญคุณน้องนาสีอีกรอบนึงครับอีกรางวัลหนึ่งนะครับหลานอาม่าเองครับ
ครับสำหรับ ทีมนักกีฬาที่รู้ตัวว่าจะต้องรับรางวัลเดี๋ยวขออนุญาต เชิญทางด้านหลังเวทีตรงบันไดเลยนะครับเตรียมตัวเลยนะครับมาหลังเวทีเลยนะครับส่งตัวแทนมาเลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ
และทีมชนะเลิศรางวัลเปตองทีมชายเต็มเปตองทีม3คนประชาชนทั่วไปนะครับ ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมป๋าไหลอิมชีวา1ครับ การนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาครับเรียนเชิญคุณเชิดกำเนิดกลางครับประธานสภาเทศบาลตำบลโนนสูงนะครับได้มอบรางวัลให้กับทีมชนะเลิศครับ กล้องครับบอกทางกล้องได้เลยครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ รางวัลต่อไปครับ วอลเลย์บอลหญิงครับ รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ทีมสุรานารี1ครับ
ส่งตัวแทนขึ้นมาเลยนะครับวอลเลย์บอลทั้ง3ทีมนะครับ
ท่านทราบตำแหน่งของท่านแล้วนะครับมาอยู่ด้านหลังได้เลยนะครับ
ถ้าทราบตำแหน่งแล้วขอเชิญตัวแทนมาทางด้านหลังเลยนะครับ
ส่งตัวแทนอยู่ด้านหลังได้เลยนะครับ
ส่งตัวแทนมาคอยเลยนะครับ
การนี้เพื่อเป็นเกียรติกับนักกีฬาครับเรียนเชิญท่านรองปลัดครับท่านรองโชธนาพงษ์สุวรรณรองปลัดเทศบาลตำบลโนนสูงรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาครับมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ2ครับทีมสุรนารี1ครับ รองชนะเลิศอันดับ1ครับทีมคนหน้าฮักครับ อันดับหนึ่งมาเลยนะอันดับหนึ่งมาเลย อันดับหนึ่งมาเลย วิ่งมาเลยข้างหลังเลยอันดับหนึ่งมายัง และรางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลประชาชนหญิงครับทีมหนุ่มสปอร์ตครับ วอลเลย์บอลชาย1 2 3รอข้างหลังเลยนะครับ
ตัวแทนทีมกีฬาวอลเลย์บอลชายทั้ง3ทีมนะครับขอเชิญด้านหลังเลยนะครับ
และกีฬาที่สร้างสีสันมากๆเลยครับในค่ำคืนนี้นะครับในปีนี้ก็คือวอลเลย์บอลประชาชนชายครับ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองธีรธรรมธารีนะครับ ได้มอบรางวัลให้กับ วอลเลย์บอลชายนะครับทีมรองชนะเลิศอันดับ2ครับลำไยเอ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ทีมรองชนะเลิศอันดับ1ครับดอกไม้มิ่งเมือง2และทีมชนะเลิศนะครับได้แก่ ลำไยบี ลำไยเอาไปครองหมดเลยครับปีนี้ ต่อไปเป็นกีฬาบาสเกตบอลชายครับ เรียนเชิญท่านรองศิวลิตโพมิสริครับให้เกียรติแก่นักกีฬามอบรางวัลบาสเกตบอลชายครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับโนนสูงเอ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ครับขามสแกแสง และรางวัลชนะเลิศบาสเกตบอลชายครับทีมแม่ตุ้ม และสุดท้ายนะครับกีฬาประเภทที่สุดท้าย ที่สร้างสีสันให้กับในปีนี้ครับฟุตซอลประชาชนชายนะครับ รองชนะเลิศอันดับ2ครับอิมเมจแคคตัสครับ เรียนเชิญท่านนายกครับนายกประสงค์พงษ์พิสิรินะครับให้เกียรติกับนักกีฬามอบรางวัลให้กับรางวัลฟุตซอลครับ รองชนะเลิศอันดับ2ครับอิมเมจแคคตัสครับมองกล้องเลยครับลุง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับรามเทพ FC และรางวัลชนะเลิศฟุตซอล5คนประชาชนชายได้แก่ดอนหวายพาณิชย์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งแถวนักกีฬาสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้กล่าวพิธีปิดก่อนนะครับ
ตั้งแถวอยู่ต่อไป
เรียนเชิญนักกีฬาครับหน้าเวทีแป๊บหนึ่งครับเรียนเชิญแป๊บหนึ่งครับใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาไม่นาน เรียนเชิญครับเรียนเชิญข้างหน้านิดหนึ่งครับ
ครับรางวัลต่อไปนะครับก็จะเป็นรางวัลโฆษกประจำสนามหมดวันนี้
ในการนี้ครับเรียนเชิญท่านนายกประสงค์โคมินสลิครับที่แท่นและกล่าวรายงานนะครับ
<laughs>
แล้วก็ขอเรียนเชิญท่าน โจธนาพงษ์สุวรรณครับรองปลัดเทศบาลครับได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี